วันนี้นะคะมาวันเกิดเสี่ยยูนะคะอภิชาติฟาร์มโหเพื่อนเยอะมากและได้ข่าวปีนี้นะคะ คนมางานมากกว่าทุกๆปีโน่นโน่นโน่นถ่ายรูปไม่หยุด จะพาไปดูลูกสาว ลูกสาวอยู่เดี๋ยว อะไรอะอัญญาอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอัญญา อัญญาอะไรอะมันไม่ร้องด้วยอะ ฮะอัญญาไม่ร้องด้วยเหรอลูก สุดยอดวันเกิดใครวันเกิดใคร วันเกิดป๋าอยู่ปะ วันเกิดป๋าอยู่ปะ วันนี้มีแต่อินฟูนั้นเลยนะนี่เกลือ เกลือเพียวพัง นี่อัญญานี่น้องทรายค่ะ ทรายอวยพรวันเกิดพี่ยูหน่อย
ขอให้เสี่ยยูนะคะ มีเมียคนเดียว แต่ว่าซอยซอยไปซอยไปได้ไงซอยได้แต่ว่าอย่ารักไงก็ขอมีเจ๊ตองคนเดียว
อ่า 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 เห็นมา
นะคะเสี่ยยู
เออมา ให้เป็น birthday เสี่ยยูหน่อย
จริงๆอ่ะผมกับยูอ่ะยูมันได้ดิบได้ดีนะผมจะบอกว่ามาจากผม
จริงเหรอ ใช่เหรอ
รถทุกคันอ่ะที่มันอยู่ก็คือเป็นเงินผมมามาให้ยูมันขับ
อ๋อซื้อมาให้มันขับ
ฟาร์มไก่มันไม่ได้อะไรนะครับฟาร์มไก่ทุกวันนี้เป็นของผม
อ๋ออ๋อเหรอ
ผมให้มันใช้ทุกวันนี้ก็คือมันโทรมาทุกวันทุกการเบิร์ตมีเงินใช้ไหม ผมบอกเออ เอาไปใช้เลยยู
เออ
เหลือแล้ว
เออ
ก็ความเอ่อ happy birthday จะเรียกว่าอย่างลูกกระจอกยูดีกว่า มันเป็นลูกน้องผมเนาะ
อ๋อ
มากๆแล้ว
อ่า
ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย
อ่า
มีแต่คนรักมีแต่คนไข้เนาะ
เออ อวยพรวันเกิดพี่ยูหน่อย
อ่าก็ขอให้มีความสุขมากขอให้ ขายไข่ไก่ได้ดีๆแล้วก็ขายเสื้อผ้าพิชาฟาร์มได้ดีๆแล้วก็ขอให้รักโมชิละรักลุงตู่ตก
เออ เดี๋ยว birthday พี่ยูเดี๋ยวเด้มีอะไรอวยพรพี่ยูมั้ง
มีครับ
มีอะไร
ก็พอดีผมซื้อหน่ะครับตัวคันนั้นให้ยูครับ
เดี๋ยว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 กูเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว กูเล่นแล้ว
ทำมันแรงเลยเบิร์ด
เล่น เล่นเล่นอย่างอื่นบ้าง
ก็พอดีซื้อต้นคริสต์มาสให้ยูไว้
อ๋อซื้อต้นคริสต์มาสให้พี่ยูไว้
ครับ
วันเกิดเนี่ยนะ
ว่าจะซื้อบิ๊กซีให้ด้วย
อ๋อแต่
บิ๊กซีในเมือง
เออ
เขาไม่ขาย
ทำไมอ่ะ
เขาบอกผมหน้าตาไม่ผ่าน ผมก็เลยสั่งลูกน้องผมไปซื้อ
เออ
เออดูเลยไม่เกินเดือนเนี้ยบิ๊กซีในเมืองอ่ะ ของผม
อี
เดี๋ยวให้ยูบริหาร
รวยจัดไอ้เหี้ย
เออ
ซ้อนรถกูมา
เดี๋ยวให้ยูบริหารเอา
อวยพรหน่อย
วันเกิดเสี่ยยูปีนี้ไม่มีอะไรจะให้อะเพราะขนาดหัวใจผมให้เสี่ยยูไปตอนไหน ผมยังไม่รู้เลย
君の虜になってしまえばきっと。
หวานเจี๊ย
บ ไปพรเสี่ยยูหน่อยค่ะ
ขอให้เสี่ยร่ำรวยนะครับ
เอาให้รวยแล้ว รวยแล้วอ๋อสุขภาพ
แล้วก็เมียมีได้คนเดียว
ว่าใคร
ซอยได้แต่ห้ามรัก
อ่าเมียไม่ได้คนเดียวคือใคร
ป้าตอง
เอาไปครับไอ้แม็ก
ว่า
วันเกิดลูกพี่มึงอะอวยพรหน่อยดิ
ว่า มันรวยอยู่แล้วไม่ต้องขอให้มากให้มันรวยยิ่งขึ้นไป เพราะว่าผมอยู่กับมันผมก็รวยกับมันไปด้วยไง
นี่ ไม่เคย
จริงนะมันตั้งแต่มีมันเป็นเพื่อนนะชีวิตผมดีขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพูดได้
เจ็ดเค
แต่ก่อนผมไม่มีอะไรเลยสองปีที่ถ่ายรูปกับยูมาให้สองปี
โอ้ยสองปีนี้มึงดีขึ้นมากเลยต้องบอกว่ายูยูรักเพื่อน
ยู ใช่
ยูแม่ทำอะไรเพื่อเพื่อนทุกอย่าง
ค่าช่างภาพยูปีหนึ่งอะปีเนี้ยยูจ่ายผมไปประมาณสามแสนกว่าได้ละ
เฮ้ยมึงลาออกไปเดี๋ยวกูหักก่อนเดี๋ยวกูมาถ่ายแทนแล้วกันนะไอ้แม็กนะ
เฉพาะเดือนเนี้ยประมาณเจ็ดแปดหมื่น
โอ้ยงานมันเยอะงานมันเยอะเออโอ้ยพอวันเกิดยูหน่อยเร็ว
โอ้ยพอไม่ถูกเลยอ่ะพี่เพราะว่าเขาแบบมีทุกอย่างแล้วโอ้โหแบบก็ขอให้แบบว่า
เฮ้ย เออ
มีมากกว่าเดิมหลาย ๆ เท่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรเมีย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
มา
เงินเยอะเงินทองมีมากกว่าเดิมหลาย
เออ
ๆ เท่าเลยมีรถหลาย
เออ
ๆ คันเลยนะคะ
เออขอบคุณครับเจ๊อวยพรวันเกิดยูหน่อยเร็วไหนๆวันเกิดยูแล้ว
สุขสันต์วันเกิดเสี่ยยูค่ะ อายุน้อยร้อยเมียอายุแปดเลี้ยว
มึงโดนตองไม่รู้นะ มึงอวยพรวันเกิดยูหน่อยเร็ว
ไม่ต้องอวยพรหรอกอวยไม่ขึ้นหรอก
อวยไม่ขึ้น
ทำขึ้นอยู่แล้ว
เอ้
มันทำขึ้นอยู่แล้วก็ถือว่ามันไปไกลนะ
ย
จากไม่มีเหี้ยเลยนะ
ผมว่า
จากอีกดื้ออะ จริง ดื้อมาหนูเนี่ย เออแต่มันพลิก จริง
สุดยอดไหม
มันกลับอีกด้านอีกโลกเป็นโลก
เนี่ยแหละเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัย ต้องเรียกว่าตั้งแต่สมัยเกิดมา
หนูพี่มันญาติพี่น้องมัน
พี่มัน น่ะเห็นไหมเห็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เกิด
Happy Birthday เสี่ยยูด้วยครับ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ตอนนี้ก็ รู้หน้ารู้ใจกันอยู่ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่รวยก็ไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว เรายังรวยไม่เท่าน้องมันเลย แต่ให้มันรวยยิ่งๆขึ้นไป เหมือนที่มันตั้งใจไว้นะครับ Happy Birthday ครับ
วันนี้ก็ ฝากมาอวยพรวันเกิด เพื่อนรัก Happy Birthday Happy Birthday เสี่ยยู ครับผม
พ่อสวัสดีค่ะพ่ออวยพรวันเกิดลูกหน่อยเร็ว
ก็ สุขภาพแข็งแรง
อืม
จะต้องไปผ่าตัด
ใครไปผ่าตัดอ๋อไอไอเข่าใช่ไหมเออเข่าเออ
เออที่เข่าเข่า เรื่องของรถ
อืม
สุขภาพจะไม่แข็งแรงแล้วปีหน้าจะบอกให้สุขภาพแข็งแรงก็ไม่ได้ ขอให้มันรวยๆขึ้นไปกันแล้วกัน
อ่า มันก็ขอพ่อเนี่ยแหละ
พอมีมีมีเท่าไหร่ก็ให้มันไปหมดแล้ว
อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อ
Happy birthday เสี่ยยู ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
ใส่สุดเลยนะใส่สุดเลยนะ